สวัสดีครับ เช้าเลยเหรอกี่โมงอะ แปดโมงเลยเหรอ
ใช่เหรอ
มีใครให้น้อยกว่าแปดโมงหรือเปล่า
มาตั้งแต่เมื่อวานทำอะไรอ่ะมาทำอะไร
แต่แค่ไม่ได้มาที่นี่เท่านั้นเอง <laughs> โดดงานมาคนไหน
จริงเหรอ ยื่นใบสมัครยัง ไม่หมายถึงแบบมาสมัครทำงานแถวนี้เลย
ทำงานแกรมมี่เลย ไอ้คุณพีนี่กวนมากเลยนะ
ต้องโดนมาหน่อยคุณพีนะ
คุณพีต้องโดนแล้วหน่อย
ไม่ก็คือมาอย่างเนียนเลยตอนแรกที่จับไม่ได้
เออ
ก็คือ คุณพีไหนวะ แล้วก็แบบทุกคนก็คือทำเหมือนแบบรู้กันหมดเลยว่าแบบ
เออ
ว่าใครนี่ก็
นี่
พีไหน
นี่อุตส่าห์กระซิบกับฟิวแล้วไอพีไง ไอพีเสด็จอะไม่ใช่ พี
นึกว่าพี่พี่ทีมงาน
อ๋อ
อะไรเงี้ยเพราะว่าเห็นคนแบบมองออก
ตังหมด
ไม่คือถ้าติดแล้วคือเขาจะคิดเงิน
อันนี้ ไม่ได้ใช้แบบรายเดือนหรือว่า เอาตัด
อ๋อ
ใช้แบบเติมเงินเติมทีละสิบบาทอย่างเงี้ย
อันนี้ขูดเอาปะเนี่ย ขูดเซเว่น
แล้วสมัยสมัยพูด
นะสมัย อ่ะอ่ะ
ทำเองเลย
ทำเอง
เออนี่นี่ดังดีดังดี
อ่าดังดี
เออ
ก็ปกติก็ทำได้
ครับสวัสดีข้างหลังด้วยครับ ข้างหลังได้โทรป่ะโทรแบบเติมเงินหรือรายเดือน
นี่ อันนี้โทรไปสมัครหรือเปล่าเนี่ยงงนะเนี่ย
เออ นะ โอเค ยังรับอยู่นะพรีเซนเตอร์รายเดือนแบบเติมเงินให้
อย่างหนึ่ง
เล็กไม่ได้เลยเล็ก
อ่ะไหนวะ โอเคเอาไม่เอาไม่เอาไม่ขอขอเริ่ม
โอเคอย่างภาษาจีนนี่พอได้ไหม
ได้บ้างครับ
วายนี่
ไว้นี่
โอเค วายนี่ฉันก็รักคุณเหมือนกัน
อ๋อภาษาจีนเหรอ
เออภาษาไทยนี่แหละ โอ้โห
โอเค
ไอ้ก็ฮักตัวเออ
เออ
เขารู้เรื่องปะวะแปลเป็นภาษาจีนให้ฟัง
我在这边啊
นะ I love you
你你ชื่ออะไรวะอะไรวะ ถ้าเป็น 吃饭了吗
吃饭了吗？
吃饭了
吃饭了，吃饭了。โอเค吃饭了吗？
เกี่ยวอะไรอ่ะ อันนี้คือ แปล
เอาเดิน
แปลแปลอีกทีหนึ่ง
move movement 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 เอา follow follow me follow me อันนี้อยู่ไทยมากี่ปีแล้ว
นะ
สองปีอยู่ไทยมา
นับก่อน น่าจะเยอะ
โอเค
สวย
อ้าวเอา where you come from? Black เช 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 นี่
เยอรมนี
นึกว่า นึกว่าเจแปนิส โอ้
you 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 ต้อง speak ว่าเยอรมนีเออ
เจอ เจอรมนี อ๋อ
I จะได้ understand
อะไรนะเจอ
I จะได้ understand
เจอแล้วมันมี
เจอแล้วมันนี่เงินตก
โอเคไหน
นู่น
โอเคโอ้โห
อะไรนะ
ไม่ได้
อ๋อใครจะไปญี่ปุ่นไงวันนั้นน่ะ
โอ้ อ๋อ
เออ ฮะ ก็บอกรวมๆใครอยากรับก็รับ รับหรือเปล่า
ไปงั้น ไปเป็นคนเจ้าชู้ซะแล้วไปอย่างนั้นแล้วไหนไหนแววตาเจ้าชู้มันทำยังไง ทำอย่างนี้ไหมทำอย่างนี้ไหมทำอย่างนี้ไหม
มันก็ไม่ใช่ไงไม่ได้
เอา หมดเป๊ะตอนพีแววตาเจ้าชู้มันทำยังไงทำอย่างนี้ปะทำอย่างนี้ปะทำอย่างนี้ปะ
ก็ไม่ใช่ไงไม่ได้
มันจะไม่ได้ โอ้ อันนี้ใส่ขา
มาก ดู
เฮ้ย ทำไม่ได้
เอ้าไปไหนแล้วล่ะ
ไม่ได้โอ้โหมึงก็หมุนยากเกิน
แพ้
ว้าว Happy birthday Happy birthday
เดี๋ยวนะวันเกิดใคร
มันเกิดใครวะเฮ้ยมีใครเกิดวันนี้วะ เฮ้ยนี่คือวันนี้ โอ้โห
ไปปะเนี่ยญี่ปุ่นนะ ฮะ
โอ้โห
เอาหวยแล้ว
โอเค เฮ้ยแท็กมาด้วยนะ รบกวนด้วย เอาลง TikTok ด้วยนะ
ไปไม่ไปได้ไงในเรื่องไม่มี ในเรื่องไม่ให้จูบ
กาเฟน
อะไรนะ
ขา
เรื่องอะไร
พิกไหมครับ
เรื่องไหน
ตรงนี้เลยเหรอเฮ้ยมันมันจะอายไปโอ้โห อัพอัพอัพเอาไหน
เนี่ย อัพอัพ ไม่มันต้องอย่างนี้
เดี๋ยวนะ อ่าโอเค จีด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 ีอ่ะเอา
หนึ่งสองสามก่อนได้ไหมอะไรคือแบบไปก็ไปเลยอ่ะ
โอเคโอเคโอเค โอเคสามสองหนึ่งดูดีดูดีดีอัพอัพอัพเอาไหนใจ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 ให้เจอพอใจเธอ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  อันนี้นี่ เฮ้ยก้าวไปผมยังไม่ได้เต้นเลย ใครก็บอกว่าฉันนั้นไม่ดี ฉันนั้นไม่ดี แต่ก็รักแต่กลายเป็นอย่างนี้ ไปที่สุดท้ายไม่ต้องการแต่ฉันคือผู้ร้าย เธอก็คงเกลียดกันใช่ไหม เพราะฉันนั้นก็แค่ผู้ชายร้าย
นี่ถ้าเต้นเต็มนี่ข้างหน้านี่มีหงายนะบอก
ไม่โดน
ครับผม
ได้ไหม ออกไหม แล้วเนี่ย
อันนั้นเขาทำธุรกิจอะไร
ได้ไหม
น้ำหอม อ๋อเหรอ
แล้วผม เพื่อ
ลองลองพื้น ไม่ใช่ เอามันต้องเล่นยังไงอ่ะ
ไม่มี
ไม่มี
ลองพื้นดีกว่า ไม่ดีนะ อะไรนะเอ๊ะ ไปขึ้นเลยนะ
เดินมากเลยเหรอ เอ้า
เฮ้ย
จิกอะไร
ไปไม่ขึ้นนะ
จิกไม่ใส่แว่น
เฮ้ยไม่ไม่ขึ้น ไม่ได้ทวิตว่าผม
แม่ หนูเดือน นอยซอง แอ็กซ่า นะครับ เรียนนะ
อย่าจับผมเยอะเดี๋ยวเสียทรง เรียบร้อย อะไรนะ ไม่ อย่าจับผมเยอะเดี๋ยวเสียทรง เรียบร้อย อะไรนะ รถเมล์หมดแล้วอุ้ยตายแล้วโอ้โหตายแล้ว
ตายแล้วแท็กซี่
ขอบขอบคุณทุกคนนะขอบคุณทุกคน
ขอบคุณขอบคุณ
อ๋อ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาวันนี้นะ
ขอบคุณนะครับกลับมาเลย
น่ารักมากเลย
ครับขอบคุณนะขอบคุณครับ
นะ
เลิฟยูเจอกัน บ๊ายบาย
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับบ๊ายบาย ขอบคุณนะบ๊ายบายนะ
สู้ๆนะครับ
บ๊ายบาย